เริ่มยังอะ
ใช่สวัสดีสวัสดีไงกัน
ต้องสวัสดีเหรอ
งั้นพักก่อนนั้นครับรอเพื่อนเข้ามา
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่อง วันนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการนกของแต่ละคนนะคะว่ามีใครมีประสบการณ์ยังไงบ้างคะเริ่มจากคุณกบนะคะ
ค่ะคืออาการนกนะคะก็จะเป็นอาการของคนที่แอบชอบหรือว่าชอบใครนะคะแต่ว่า ไม่สมหวังค่ะใช่ไหมมอน
ใช่เหมือนมึงไง
อย่าพูดแบบนี้
แล้วรู้ได้ไงคะว่าเราจะนกหรือไม่นก
ถ้าสำหรับเรานะก็คือเวลาเราตอบเราคุยกับเขาในแชทใช่ไหมแล้วก็เขาจะตอบเราช้าแล้วก็ส่งมาแค่นิดเดียวอ่ะถามคำตอบคำคือเราพิมพ์ไปเยอะมากอ่ะทุกคนแล้วเขาตอบกลับเราแค่นิดเดียวเองอ่ะแล้วม่อนอ่ะ
แล้ว
มึงโดนมาบ่อยใช่ไหม
ก็เอาเรื่องอยู่ <laughs> แล้วม่อนอ่ะเป็นไง
พอดีเกิดมาหน้าตาดีไม่เคยนกครับ
ให้พูดไหมเรื่องคนนั้นอ่ะให้พูดไหม
<laughs> นี่ไม่ใช่รายการเผานะคะ
แล้วคน เดี๋ยวแล้วเฟิร์นเคยประสบอาการนกไหมคะเคยนกไหมในเรื่องความสัมพันธ์
ก็มีบ้างประปรายค่ะแบบว่า เออไม่ถึงกับนกหรือเปล่าแบบว่าเรารู้ว่าเขาแบบว่าไม่ได้สนใจเราก็เออช่างมันเถอะ
มึงไปถามอาการนกกับคนมีแฟน
แล้ว <laughs> เวลาเราที่นกอ่ะ แบบว่าเราจะยังคุยต่อไหมแบบว่ายังจะพยายามต่อไหมอะไรอย่างนี้เผื่อฟุกได้อ่ะมีบ้างไหม
เดี๋ยวก่อน
อะไร
มึงกล้าไปถามอาการนกกับคนมีแฟนเนาะ
เอาให้กูทำไงอ่ะ
ให้เขาถามมึงดีกว่ามึงอะเจ้าแม่นกเลย
เอาก่อนมีแฟนก็ต้องมีคนคุยก่อนไหม
อย่าอย่าดูดูดูเหลือแค่ปีกแล้วเหลือแค่ปีกก็บินแล้วคือ ตอนนี้เราก็อยู่ในหมู่บ้านนกแล้วนะคะมีเพื่อนๆคนไหนไหมคะที่อยากจะเข้าหมู่บ้านเราจะดึงเข้า
ไม่ใช่หมู่บ้านครับมีมันคนเดียว
อย่ากวน
แล้วม่อนเคยแบบว่านกไหมแบบโอ้เสียใจมากเหมือนอกหักทั้งที่ยังไม่ได้คบเลย
ก็บอกไปแล้วว่าหน้าตาดีแบบนี้
ไม่ไม่ไม่
โอ้
ไม่มีนกหรอก
คือเรื่องของน้องน้องอะไร
<laughs> โอเคไม่พูดงั้นพี่กบ พี่กบเคยนกแบบ hurt แบบ hurt
เออเคยค่ะก็คือล่าสุดเลยก็คือแบบเออคุยมาปีกว่าทุกคนไม่ได้เป็นแฟนอ่ะมันก็แซดเอาเรื่องอยู่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็เข้าใจ
แต่ไม่ใช่อาการนกที่แบบว่าไม่สนใจไม่คุยอะไรใช่ไหมคือคุยดีๆแต่อยู่ๆก็นกอย่างนี้เหรอ
ก็แบบว่ายังไงอ่ะก็เราคุยกันดีๆคุยปกติอ่ะแล้วอยู่ๆเขาก็ไปอ่ะทุกคน
เรื่องของเบ้าหน้าสำคัญมากครับ
ปีกออกแล้ว
ก็รู้
มี ใช่ไหมทุกคนต้องสัมพันธ์ที่เบ้าหน้าเหรอ
ใช่ต้องหน้าตาดีมาก่อนนะถึงจะไม่นก
ไม่หรอกตลก
หน้าตาไม่ดีก็ทำใจหน่อยเนาะ
มาดูเมนต์มีใครนกบ้างไหมในเมนต์
ช่วยตอบคอมเมนต์นะคะเพื่อนเป็นอะไรบ้าง
อุ้ยเฟิร์นบอกคนเชียงใหม่ใช่ไหม
อย่าอย่า มีอะไรอีกเหรอ นกคือสัตว์ที่บินได้ชอบพี่ม่อนค่ะแอบชอบมานานแล้วเพื่อนบอก
อย่าเบียดอย่าเบียด
บอกแล้วคนแบบกูไม่มีวันนกหรอก
นกคืออะไรอ่ะหมายถาม
นกเหรอนกก็คืออาการของคนคลั่งรักแต่ว่าไม่สมหวังนะคะก็คือการที่เราแบบไปชอบใครสักคนหรือว่ารู้สึกดีกับใครสักคนนะคะที่เราอยากจะสานความสัมพันธ์ต่อกับเขาคืออยากเป็นแฟนอยากเป็นอะไรที่มากกว่านี้แต่ว่ามันไม่ได้ค่ะบางทีอาการนกนะคะก็มาจากการที่เราแอบชอบเพื่อนแต่ว่าเพื่อนไม่ได้ชอบเราอย่างเงี้ย
อธิบาย
ทำไมต้องเอาเรื่องตัวเองมาพูดวะ
ใครชอบเพื่อน
มึงเอาเรื่องตัวเองมาพูด
กูชอบเพื่อนที่ไหนวะ
ไม่คือก่อนหน้านั้นไงเอาเรื่องตัวเองมาพูดทำไม ฮะ
เจ็บเจ็บเดี๋ยวก็เจ็บตัว พี่ม่อนตื่นยังคะ มึง
ยังไม่ได้นอนครับ
มึงตายเหรอ
ตื่นยังคะนั่น ตื่นหมดแล้วค่ะเหลือแต่กลับไปนอนอีกครั้งแล้วค่ะ
เพื่อนๆเคยมีประสบการณ์การนกบ้างไหมคะหนูเอ้ยเราว่าต้องมีแน่ๆเลยสักคนแหละต้องมีต้องเคยนกกันมากแหละ เคยเป็นใช่ไหมคะพี่กุ
ไม่ใช่แค่เคยเป็นค่ะตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
ก็ ประสบปัญหาอยู่ค่ะตอนนี้ก็คือออกจากหมู่บ้านไม่ได้อะ ขอสมหวังมั่ง
ไปไหนมาไหนก็บินเอานะคะทุกวันนี้
เจ๊กบขนขึ้นเต็มแขนละเหลือแค่ปีกค่ะเหลือแค่บิน ได้ข่าวจะขึ้นเหนือเหรอ <laughs> ก็ถ้ามีโอกาสก็จะไปนะคะ
ได้ข่าวว่าคนเม้นก็นกอยู่ไม่ใช่เหรอ
นี่
เอ้ยมีแต่คนมีแฟน อะไรวะตีเหล้า ตีเหล้า
โอ้ตีพี่ม่อนแรงกว่านี้หน่อย
อ๋อ จะเมียนว่าตีเราแหงกว่านี้แน่
เออ
อืม
สำหรับประสบการณ์นกของหลายๆคนนะคะพูด5นาทีก็คงไม่หมดนะคะ
มันเยอะมากอ่ะทุกคนมันแล้วแต่ว่าแต่ละคนอ่ะจะประสบไว้บ้าง <laughs> จะพบกับอะไรบ้างอ่ะคือแบบ มันอาการนกมันเป็นได้เกือบทุกคนนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนจะสมหวังในเรื่องความรักนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะรักใครนะคะเราก็ต้องดูดีๆก่อนนะคะถึงจะได้
รู้จักเผื่อใจไว้บ้างนะคะจะได้ปีกไม่งอกบ่อยๆนะคะ
ไม่มาเจ็บทีหลัง อะไรเนี่ยพี่ม่อนพี่น้องเยอะไหมเราอะเล่าดิเล่าประสบการณ์
ไม่มีครับ กูไม่มีบอกอยู่
มีน้องคนนั้นไง
ให้เราเล่าให้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ค่ะก็คือตอนนี้เพื่อนเรานะคะก็ชอบคนหนึ่งนะคะใน
เฮ้ย
<laughs> ไม่เผาเพื่อนดีกว่า อ๋อ ม่อนถ้าม่อนหล่อจริงนะคะม่อนลองเล่าประสบการณ์ที่ ชอบและสมหวังหน่อยที่เราจะทำยังไงให้ไม่นกอ่ะ
ขั้นแรกต้องไม่ชอบใครครับถึงจะไม่นก
โอ้ยแล้วใครจะบังคับตัวเองได้ชอบก็คือชอบไหม
ชอบมันก็คือชอบป่ะ
ปกติก็รอแต่คนมาชอบอ่ะ อืม
พอเขาชอบก็ไม่ชอบกลับใช่ไหมเคยเป็นไหมแบบว่าเออคนที่มาชอบเราอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้ชอบกลับแต่คนที่เราไปชอบเขาไม่ชอบเราอ่ะหรือมัน
ใช่
มันคือวัฏจักรของการแอบชอบ
เป็นเวรกรรม มันเป็นเวรกรรมปะวะที่เราทำกับคนอื่นเงี้ย
มันเป็นเวรกรรมของหน้าตา
ค่ะทุกคนก็สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อย่าไปชอบใครเลยค่ะ เพราะสุดท้ายก็ต้องกลับมาบิน
นกอยู่ดีค่ะ งั้นวันนี้ขอจบการไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย
ไว้เจอกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย